แสดงว่าเป็นคน ครับเดี๋ยวอีเก็บไปไว้ปุ๊บหนาเขานะ
โอ้ย
โอ้บ่ไปยืนอยู่หันแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยน้องก้อนวะ
บัว เขาอย่างอันนั้นอยู่นะ
ก้อนหินใหญ่หันไปไปไป คอยไปดูจะพักไปชม
อยากคุณนะป้าไปยืนที่วัด
มันขึ้นไปที่นี้
จะเนี้ย
มาส่งการกันเลย พากันมาเบย
แจ็คโลดความหวานนะไอ้แม่สู้ๆแม่
เอาเบอร์ขึ้นมอง
45 องศา โอ้
น้องครับเลยคงด้วยกัน เขามีที่พักอยู่นี่เดี๋ยวไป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 
ขึ้นมาไม่ถึง 200เลยครับ
ตายตายตาย
คิดว่ามาลดความอ้วนก็เนี่ย
ตัวตีตาลายแล้วไม่
ให้น้องไปเอาไป
ให้น้องลงไปเอาน้ำแล้วเรานั่งรออยู่ข้างบนนะ
น้องแมว ไปเอาน้ำมากินนะ
พอเป็นยังคะคือมันจะสละลงไปไม่นั่งรออยู่ข้างล่างนี่ละ
เอาเย่นางเป้ารถให้ดิ
เออ ว่าเห็นเศร้าตังอยู่ฮะนี่ไหมนะแต่ว่าเขานี่ฮักขึ้นไปนี่เลยยะ
โอ้เขาเห็นคอนหินนี้ได้เยอะ
ยะทางมันจะเสีย
โจ ขึ้นไปจนอีพ้นแล้ววะ
โอ้
อย่าไปง้อยอย่าไปง้อย
โอ้ยอย่าว่าไรเบย
ครูบากำลังออกมา
มึงพูดดิ
นี่ตรงนี้งามอ่ะไอ้บอล
ฮะ
ซาดเป็นให้มีเข้าอ่ะงาม
จอดบ่ได้ก็ไปให้ครูบาไปเนี่ยแล้วมาแล้วฮือครูบา
อ๋อเป็นยัง
โอ้
เขาพ้นแล้ววัดเลย
โอ้ยกว่าคนก็พ้นแล้วจนอีครึ่งอัน
มันนี้ไง
แล้วบอกน้องเมียว
พูดหน้าหลุคุณลุงคอนเทนต์นะเดี๋ยวก็จะไม่เป็นคนไทยเลี้ยงล่างดีกว่าได้ตลกกว่า
จะดีแล้วยัง
รถเข้ามาแล้วเด้อรีบทางเลย
โอ้ย
ลงเพียงขึ้นมา
ชื่อไทยอยู่นะ
เจ้าของได้แล้ว
ระวังเจ้าของได้เจ้าของดูอี
เจ้าของอยู่ในสามตัว
หาบังบังบังอยู่นะ
เนี่ยเจ้าของอยู่ฮันนะแฮเนี่ย
แม่
คุณละปักหลอกอะไร
เอ้านกมันยังบินอยู่หันละ นกเลี้ยวหรือฮอนอยู่นะ โอ้โหบรรยากาศดีจังเนาะ แต่ข้าวตังก็ได้มาจากยา
เอ้ยซบแหงจังแล้วเอ้ย ว่าในตั้งลากอะซบแหงอะซบนิ้วโป้เนี่ย ป่าเฮ้ยเอ้ย
เออเฮ็ดไว้เด้อ อืม
โอ้แล้วนี่มันจะเที่ยวเหรอ โอ้น้ำแร่สะอาด
ตรงนี้ร้อน
ถึงแถวนี้น่านั่งเลยนะ